สวัสดีจ้า
มือ
สวัสดีจ้าป้า
มือ
บอกก่อน
ป๊าด ลูก
ร้อนไหม
ลูกพ่อบอย
ร้อนไหม
ไม่ร้อนค่ะ
ได้ชุดได้ชุดมาจากไหนคะ
พี่ยายีค่ะ
พี่ยาหยี ชุดพี่ยาหยี เอาทำไมพ่อเห็นพี่ยาหยีมันเป็นชุดสั้น ชุดแสกพี่ยาหยี แต่หนูใส่มันเป็นชุดราตรีเลย
มันเป็นชุดยาว
หนูใส่ทำไมเป็นชุดยาว
เตี้ยค่ะ
เอวเอวได้ขยับไหมคะ
ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ
พอดีเป๊ะเลย
พอดีเป๊ะเลยค่ะ ครับด้วยค่ะ
ครับ ความความเต็มนี่พอดี แต่ว่าความความสั่นความยาวนี่ ตั้งกันกับพี่ยาหยีเลย หนูเพิ่งอายุสิบเอ็ดปีไงคะ เดี๋ยวหนูก็สูง
อ่าเดี๋ยวหนูก็ยืด
เดี๋ยวหนูก็สวยหนูเดี๋ยวพ่อส่งประกวดมิสแกรนด์
<laughs>
พรุ่งพรุ่งนี้ไปใส่เสียงนะคะ พ่อจะให้ฝากไปกับพี่โมดเดี๋ยวอาจารย์คุมร้องเขาจะมารอตั้งแต่ตอนเที่ยง
โอ
ฉะนั้นคืนนี้หนูร้องเพลงเสร็จให้แม่แนนพาหนูนอน
้
นอนมันจะได้มีเสียง
ต้องพักผ่อน
แล้วแล้วตื่นเช้าก็ไปกับพี่โมดจะไปเปิดห้องให้นอนอยู่ชุมแพหนูก็นอนเยอะๆตื่นเที่ยงอาบน้ำเสร็จ
อืม
หนูก็ ซ่อมแขวไว้เลยลูก
<chuckles>
วอร์มเสียงไว้เลยนะคะ เพลงเพลงกินข้าวใบน้ำตา
โอ
พี่กาฟิลก็จะไปเหมือนกัน
้ ลูกสาวข้อยสิไปใส่เสียงเพลงกินข้าวไว้น้ำตามื้ออื่น
ไปเรียกว้ายจะดัง
สวยไหม
ค่ะ
ใหญ่แล้วแล้ว
มื้อนี้งดร้องเด้อจ้า
รายงานตัวแบบมิสแกรนด์ให้พ่อ
อย่าให้พ่อผิดหวังนะลูก
รายงานตัวก่อนเร็วๆ
พ่อลงทุนเยอะนะ <laughs> อย่าให้พ่อขาดทุน
หนูชื่อ หนูชื่ออะไรมิสแกรนด์จากอะไร
มิสแกรนด์อะไร
รายงานตัวจากแบบมิสแกรนด์สิ
เอารายงานตัวมิสแกรนด์ด้วย
มีแกนพยัคฆ์อาวุธพิสัย
รายงานตัวอะไร
พ่อบอยส่งเขาประกวดค่ะ เอา
นะ
เอา
มิสแกน
ไอ้
ไทยแลนด์
<laughs> พ่อขึ้นเวทีก่อน
<laughs> สวยมาก หน้าผมเรียบร้อย
ชื่ออะไร ชื่อ ชื่อชื่ออีหลีไหม
สวัสดีค่ะ หนูน้องแพรวามิสแกรนด์สารคาม
เออ
สวัสดีค่ะ น้องแพรวา มิสแกรนด์สารคามค่ะ
ไม่ใช่มิสแกรนด์บักม่วงเหรอ
โอ้
ไม่ใช่แกนบักม่วงแกนข้าวโพด
ย สะออนลูกสาวคอย